โอ้ยโอ้ย แล้วยิง ไม่กวดเตี๋ยววะ ตาดูดิ
มาเนี่ยตาที่3แล้วนะท่านผู้ชม
อ๋อฮะ
เป่งไหมไม่เป่งเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ที่เราเล่นคันนั้นมันก็เล่นได้เหมือนเดิมตรงแรงอ่ะ โอ้โหแลนเซอร์
อ๋อกูรู้แล้วทำไงดี กูรู้แล้วทำไงดีดึงแม่งเข้ามาในลาวามเนี่ย
ใช่
อุ้ยโอ้โหพุ่งเข้าไปโดนไอ้ควยแม่งปิง อันนี้ดิ
สวย เอาไปไม่ออกไปไม่ออก
เอา เอา เอาเอาช่วยกูด้วยโอ้กูปิงกูปิงกูปิงโอ้โอ้โอ้แม่
ไปไม่ออกไปไม่ออกเลยมันเจอกูหลอกไปไม่ออก
โอ้ยโอ้ยมันปิงอะมันปิงอะ ตัดไหนโอ้ยโอ้ย ทำไงทำไงดึง
หลัง
อ่ะหลบโอ้โหหลบไม่พ้นแม่งแหลกแม่งแหลกอ่ะมันโดดไม่พ้นแล้วว่า
เต็มหัว เฮ้ยยังบล็อกทันเฉย
กัด บอกเร็ว
ไปหา
โดด กลับมานี่ก่อนอย่าเพิ่ง
<laughs>
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โดนด้วยโดนหลัง
เจอหกวิถีกู เอ้ย
ใครว่าใครดูโดนเนิร์ฟแล้วยังเล่นไม่ได้นะนี่ดูนะผู้ชมท่านผู้ชมผมทำให้มันโหดเอง
ตูม
แต่คอมโบคู่ไหม
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรกลับมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป
ตายอีกหนึ่ง
อย่าเพิ่งไป
<laughs>
เอาไป
แตก โอ้โห
เล่นมั่วๆขนาดเล่นมั่วๆเนี่ย
ตานี้โคตรคุ้ม จริง
เล่นมั่วๆยังได้โอ้ยเหี้ยตกเลยเอาไปเพจหกวิถีกู ตกลงมา
เราพื้นลาวา
combo กูหรือกู combo มันเนี่ย ตกลงกู combo มันหรือกูคอมเอ้ยมัน combo กูหรือกู combo มันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ในลาวาไว้ดีกว่า
มันบล็อกมันขี้บล็อกอย่างเดียวเลยอุ้ย
เข้ามาก็เจอกูดินี่ไงไอ้กลับมานี่ก่อน
สวย อะไร
ไอ้มานี่ก่อนอย่าเพิ่ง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 ไม่ อะไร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 เอาเพจหกวิถีกูไปไหนวะ
แรงตีแล้ว อ้าวเข้ามาในระบายอีกรอบ
เข้าไปในลาวาบ้าเนี่ย โดน
ไม่ไหวแล้ว
วอ โอ้ ยิง ไม่กลัวเตี๋ยววะ โอ้
โอ้โหเอาใจเย็น
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นยี กูไม่ตายหรอก
เรียบร้อยเอ้า
ตูมมึงอะตาย
ขอปิดฉาก เอ้า
เอาไป
<laughs>
<laughs> อะไรวะมึงดูเลือดกู
อ้าวตานี้จบไปเกินท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
อะไรวะน่ะ
จีจีครับผม
ไอ้นี่มึงรี